ใครจะเป่าอันเนี้ย
นี่ไง
โอ้โห หายใจยังไม่ทันแล้ว
เวลาเป่าไม่ต้องเป่าทางปากปากก็พูดไป
คิดไว้คิดไว้คิดไว้ดูตำแหน่งดูตำแหน่งดูตำแหน่ง
เต้มาเต้
ไปเลยว่ะต้น หมดเลย แต้มไม่ถูกเลย
ช้าไว้ช้าไว้
สิงก็ตัวสหกรณ์
ตัววงในเข้าเร็วหน่อย
มีทรงอยู่เล่นได้หมดอ่ะ
ก็วันนั้นก็เห็นที่เมืองทอง
ตัดเยอะๆเข้าไปข้างในตัดเยอะ
ตัวแข่งอยู่
เออ
เออตัวหลี
ถูกปะเนี่ย
S O D S O L U D
แต้มสองแต้ม
ๆมั่นใจเก็บรับหน่อย
ดีต่อตามจังหวะนี้ดีแล้วต่อ
เช้าทำงานเย็น
ไม่ต้องรีบขึ้นมากมาเอาบอลก่อน
สวิตช์ไฟเป็นหน้ามันอ่ะ
ต่อดันคุณวะ
นี่เรานำ
นำนี่ไงสกอร์นั้นก็มีดี
ไม่ไม่รู้เลยว่าฝั่งไหน มันไม่ได้เขียนบอก
รอดิ สกอร์ นั่นไง บอกไม่ให้เข้านาย
ประจำเลย <laughs> ชอบแหวก
มันจะเจ็บ
หนึ่งจ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆแล้วค่อยยิง
ไม่แล้วตรงหัวปกติไม่ต้องแหวกเลยนอกจากมันโล่งเอาให้กาด ออกมาแค่นี้ใช่
เฮ้ยเข้าไปอีกเข้าไปอีกสีส้มสีส้ม หาหาตัวประกบให้ได้คนละตัววงในตัวอื่นบอกเพื่อนเออเพื่อนจะเอาไป
เออเขาตามมาแล้วเว้ย
เอ๊
เออ
ตัวนี้นวดเข้าไป
ดีมากดีมาก
เอ็กเอ็กไก่โทษ
ตูเคลียร์ตูเคลียร์กลาง
กลางหนึ่ง
เอาตัวกลางตัวเดียวตู
สาม โอ้โห
เบอร์อะไร
เดี๋ยวไรเอาไว้เอาไว้
ดูเก้า
เหรอ
เป็นตั้งแต่สมัยช็อกอะ ตั้งแต่เฉียดช็อกอะเมื่อก่อนอะ
ประตูยิง ไม่ลง
ลงมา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  ดีดีปิดไว้เฉย
มือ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 
ดีมากจ่ายเพื่อนใกล้ๆโอเคต่อวิ่งสุดไปเลย
เวลาอย่างนี้ไม่ได้จัดตัว
วงใน
เราจะไม่รู้นะว่าใครมันแม่นไม่แม่น <laughs> เราต้องจี้ไว้ก่อน
ดูคนรับบอลหน่อยดิ
จี้มาเฉยเลยสามสองสามสี่
เจ็บขาอยู่
ถ้าเป็นผมเหรอลูกนั้นเหรอผมยืนอยู่นี่ ไม่ได้ส่งให้ผมหรอกเออ อันนั้นน่าร้านตะเกียบ
ย่อยืด
เหมาะสำหรับเล่นหน้าฝนจริง
เอ้ย
โอเคมีนกหวีด
หวานหวานหวานไปแล้ว หวานหวานไปแล้ว
ไม่มันดูเวลาอย่างเดียว เมื่อไหร่จะเสร็จ ปล่อยไหลปล่อยไหล
ลง เออ
เช็คตัวด้วยเช็คตัวของใครอ่ะ
เปลี่ยนตัวครับ
ตูตูข้างหน้าของเรา ตรงกลางมันต้องช่วย ดีมาก ไปไป
เออ
ไก่ เล่น
สวย
ดีมากไก่
ออกนี่
บอกเพื่อนนะเพื่อนไม่ออกค่อย
เพื่อนไม่ทันไง ช่วยกันบอกหน่อยเพื่อนบอกหน่อยพี่
ไม่เป็นไร
ช่วยกันบอกหน่อยพี่
เรายังยิงเขาได้เลยเขายิงมั่ง
กลางกลาง หลัง
ดีเอาไว้ถือไว้ช้าช้าช้า
ไอ้ไก่
สั้นสั้น ลงมาให้หมด
ไม่ได้จับห่วง
ลงมาให้หมด
สวยสวย
ช้าก่อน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  ตูเหนื่อยไหมเฮ้ย
แต้มเท่ากันนะครับ
สามเจ็ดสามแปด
ใครใครนำครับ
แดงน
แดงนำสามเจ็ดแดงสามเจ็ด
ไม่เรา
เราสามเจ็ด
ำแดงสามแปดน้ำเงินสามเจ็ด
ลงมาลงมาลงมา
ลงเร็ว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 
เออจะตามมาแล้ว
เขานำแล้วล่ะ
เออนำแล้วไม่ตาม
สามนาทีห้าสิบวิครับ
ใช่ทำไรเนี่ย
รู้จักกันเหรอ
เฮ้ยบ้าบอกเขายังเปลี่ยนตัว
บอกไปนี่หว่า
เออที่มันเอาแก้วมาวาง
เออ
ข้ามมาแล้วก็ทิ้งแล้วก็ไป งั้นจะขอน้ำกินหน่อย เออ ดูฉลาดดูเรื่อง
ไม่ไม่ช่วยเพื่อนไม่ลากขึ้นด้วยเว้ย
สวย
ง่ายอย่างวะ
ต่อหน้าต่อหน้า
ไปไม่เป่าไม่เป่า
ต่อเลยกรรมการไม่ต่อต่อเลย
ถ้าติดพักที่อ่างเย็น
จับไว้ก่อน
เดินงานนี่
แต้มเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเอ็ดต่อสี่สิบน้ำเงินน
น้ำเงินนำนี่นี่นี่น้ำเงินสี่สิบเอ็ด
น้ำเงินน้ำเงิน
สองนาทีสามสิบวิครับ
ไปดิสามเล่นดิ เออนั่นแหละ
ฟาวเปลี่ยนตัวเลยครับ
เอาเลยให้
ฟาวครับฟาวเปลี่ยนตัวครับ
ยิงโทษไปเนี่ย ยิงโทษก่อนสองลูก
ำเป่าล่างดิ น้ำน้ำ
เปิดข้างครับเปิดข้าง
บอลไม่ถึง บอลเป่าล่างก่อน จ้องจะยิงอย่างเดียวเลยเว้ยพวก ใช้ปากกานี้มีแต่หมึกเต็มตัว
สามแต้ม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งตำแหน่งตำแหน่ง เช็คห่างก้าวเดียวพอ
เหลือสองนาทีนะครับ
เลย
ต่อไปต่อไป
เออสวยว่ะโอ้โหแรง
ลงมาลงมา
โอ้โห
เต้นตื่นเต้น ยัดแล้ว
เออ
ยัดเข้าหัวแล้ว
กล้ามดี
เหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิครับ
ช้าช้าช้าไม่ต้องเร่ง
เอ้าเรายังไม่แต้มเหรอวะเนี่ย
อนุญาตนะอนุญาตนะอนุญาต
ต้องเอาไอ้กาด
ไอ้ไก่
รวมเลย
โอ้โหแม่งเด้งอีก
ลงมาลงมาลงมา
เหลือหนึ่งนาทีครับ
สอนราม นาทีเดียวนาทีเดียวเอาหน่อยเอาหน่อยชิดชิดชิดเดินเป็กเดิน
ไปแล้วไปแล้ว
เป็กเป็กเป็ก
ไปขึ้นไปที่ไปขึ้นไปที่
ดูกลางดูกลาง
ตอบตอบตัว เป็กดี
หลังตัดหลังตัดหลังตัด ไม่หนึ่งเดียว
สองหรือสามอ่ะ
เหลือสามสิบห้าวิครับ
สามสิบห้าวิครับ
เบอร์อะไรวะ
เบอร์ สิบสามนี่ปะ สิบสาม
เหลือยี่สิบวิครับ
ไอ้ป้อม
สิบ
เออ
เก้า เก้า แปด
จี้ดิจี้
หก
เย้
หกวิครับหกวิ จับเลยจับเลยแมนไปเลย
ถึงไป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 
ไปเลยคนละตัวครับ
หกวิมาดิลงไปสอง
ต้องไกลอยู่เนาะ
หก หนึ่งหมดเวลาครับ
ลง ดีไว้ดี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 
นี่นะต้องวัดตรงกลางจริงๆ
หมดแล้ว ทำไมไม่ไปใช้พี่กู
เฮ้ยเห็นไก่กำลังมา
กำลังมาไอ้หมดก็มันจะไม่มา
ไก่กำลังมาไอ้ต้อมเกือบลงเลย
อะไรที่นี่คือไก่ไม่มาใช่ไหม
เออ นี่ยิงชิง